เล็กกูไปเช็คละตรงบีกูต้องกลับเดี๋ยวกูกลับไปดูอะ
Spike down.
กูระวัง
Enemy remaining.
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ตรงนั้นแถวนั้นอะหรือเร็วร้ายที่สุดก็ เอ เอฟ เช็คดิใช่ปะ
เหมือนเดิมนะ
เอ้ยเหมือนเดิมมาสแกน A มั้ง
One enemy remaining.
เอ
ตัวท้ายอยู่ไหน อ๋อโอ้ไอสัตว์ no scope โดนเฉย
Down mid. Enemy remaining.
เฮ้อเฮ้อ
ว่ากูไปไม่ได้ว่ะ ติดไฟติดโอ้ยเหอะเดินหนีไปตายเถอะนะ
Spike down B.
เฮีย
What the fuck ทำไม
Reloading.
เราโคตรเข้มไม่รู้
มี เค โอ
ในไซส์มีปะ
มีไม่ไม่รู้อะแต่ว่าในตลาดเอ้ยไม่ใช่ตลาด
ปังเอา
ไปมา
fifty-two and yeah. That's very low. fifty-two.
Enemy remaining.
Nice.
Nice.
No more dreams.
หมด
Enemy remaining.
Oh shit, nice try, nice try.
กูกดไอ้เหี้ย
I never knew Viper would clear the what the freak was so weird.
ได้แค่สองตัว ผม
Enemy remaining.
<laughs> ยังเกี่ยวมาอยู่เลยก่อน